รับบุญได้ไม่เท่ากันทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เราต้องทำความเข้าใจตรงที่เด็กเข้าไปจุติปฏิสนธิการอยู่ในครรภ์ก่อนคือเบื้องหลังความเป็นมาของจิตวิญญาณเข้ามาในท้องแม่เนี่ยเมื่อเราตายไป เช่นไปลงนรกเปรตอสุรกายพอพ้นวิบากจะมาเกิดเนี่ยแน่นอนก็จะได้สติก่อนเราจะรู้ว่านรกสวรรค์มีจริงนิพพานมีจริงทุกจิตวิญญาณก็มุ่งที่จะบรรลุนิพพานไม่เอาแล้วการเกิดอีกในสังสารวัฏเนี่ยก็จะมารอผู้ที่ตัวเองจะได้เกิดคือพ่อกับแม่คู่นี้ แต่มันไม่ได้มาแค่เราคนเดียวมาเป็นล้านๆดวงพอพ่อมีอะไรกับแม่ปั๊บทุกจิตวิญญาณก็สิงในตัวสเปิร์มมุ่งเข้าสู่รังไข่แม่มันก็ชนะแค่เราคนเดียว จากนั้นเมื่อนอนในท้องแม่แล้วโอ๊ยบัดนี้สบายแล้วสบายใจจะได้ออกมาบรรลุธรรมก็มีความสุขจิตมันมีอยู่แค่นี้แหละแต่แล้วอยู่ๆแม่เนี่ยก็ไม่ปรารถนาจะให้เราอยู่ คือแม่คิดอะไรเราได้ยินหมดนะเพราะเรายังเป็นจิตวิญญาณยังมีความเป็นทิพย์อยู่ก็พยายามบอกแม่นะอย่าพาหนูไปฆ่านะอย่าฆ่าหนูนะแต่แม่ไม่ได้ยินไงจากนั้นก็เกิดความทุกข์มากวิญญาณเนี่ยพอถูกฆ่าเขาก็โกรธสิ จิตตายด้วยความโกรธมันก็จะแรงมากจะมืดมัวเลย จะอาฆาตอย่างแรงเลยทีนี้ ส่วนวิญญาณที่แท้งในท้องโดยแม่ยังมีความรัก ก็จะไม่โกรธ เท่ากับวิญญาณที่ตายด้วยความโกรธ จะไม่มืดมนไม่มัวหม่นไม่ดำมืดแต่ก็มีความน้อยใจเสียใจที่แม่ไม่ระวังเขาคิดแค่นี้ก็จะรังแกแม่อยู่พยายามสื่อสารให้พ่อแม่อยู่แต่พอแม่ไปทำบุญทำทานให้เนี่ย เขามีสติมากกว่า เขาย่อมได้บุญมากแล้วก็อาจจะอโหสิกรรมให้พ่อแม่ได้รวดเร็วกว่า จะตรงกันข้ามกับคนที่เราที่โกรธ ดังนั้นวิญญาณดวงที่ถูกทำแท้งด้วยพ่อแม่เจตนาโอกาสที่จะได้รับบุญเลยนี่น้อยมากเพราะมันโกรธไงมันโกรธหน้ามืดอยู่อย่ามาพูดกับฉันฉะนั้นพ่อแม่ทำไงก็ต้องให้แม่มานั่งสมาธิ ถึงจิตต่อจิตจิตวิญญาณตรงนี้มันจึงจะ ระลึกได้จากนั้นก็ขอ ตอบคำถามว่าวิญญาณที่ถูกทำแท้งด้วยเจตนา กว่าจะได้รับบุญอาจจะข้ามภพข้ามชาติก็ได้เป็นธรรมชาติมันเป็นวิทยาศาสตร์อะไรที่แรงๆโกรธแรงๆก็ย่อมมีผลกระทบสะท้อนมาแรงๆเป็นเช่นนี้แหละ ถ้าสวดด้วยจิตใจที่เต็มอกเต็มใจ มันก็เป็นสมาธิอยู่ในการสวดมนต์นั่นแหละทำให้จิตใจผ่องใสทำให้ได้เรียนรู้ คำสอนของพระเจ้าพระมนต์เนี้ย คือคำสอนถ้าสวดแปลด้วยยิ่งดี